วันนี้ป้าอ้อก็จะมาเล่าถึงนิสัยของเจ้าซ่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ประวัติความเป็นมาของซ่าเนี่ยก็คือเขาเป็นลูกแมวจรค่ะ แม่เขาก็มาคลอดทิ้งเอาไว้ที่บ้านนะ แล้วน้องชายของป้าอ้อก็เลยเอาเจ้าซ่ามาเลี้ยงนะคะ แรกสุดเลยเนี่ยก็คิดว่าเขาเป็นตัวเมีย เพราะว่าเราดูเพศไม่ออก แต่พอโตขึ้นมาก็เพศเขาก็เริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ ตกลงว่าตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเด็กชายซ่าไปแล้วค่ะ <laughs> ก็เลยไม่เปลี่ยนชื่อนะ เพราะว่าเขาจำชื่อของเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ ก็เลยชื่อลิซ่าเหมือนเดิมนะคะ เจ้าซ่าเขาก็จะมีห้องนอนส่วนตัวของเขา แล้วก็มีประตูแมวไว้คอยเข้าออกเองนะคะ ส่วนคนก็จะนอนชั้น2ทุกๆเช้าเลย คนที่ลงมาเป็นคนแรกก็คือลุงหมีนะคะ พอลุงหมีลงมาแล้วเนี่ย เขาเปิดประตูออกมาก็จะเจอซ่ามารออยู่ละ ซ่าเขาก็จะกระโจนใส่ลุงหมีเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ลุงหมีอุ้ม ลุงหมีก็อุ้มอยู่สักพักนึงแหละ แล้วหลังจากนั้นป้าอ้อก็ตามลงมา พอป้าอ้อตามลงมาเนี่ย เขาก็กระโดดจากอ้อมกอดของลุงหมีนะ มาหาป้าอ้อเลยนะคะ ก็เหมือนแบบ อุ้ยป้าอ้อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาอ้อนให้ป้าอ้ออุ้มอีกนะ ป้าอ้อก็ต้องอุ้มสักพักนึงแหละ ถ้าเกิดเราไม่อุ้มเขา เขาก็จะร้องอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ ร้องอ้อนอยู่อย่างนั้นแหละ ป้าอ้อก็อุ้มเขาทุกเช้าแหละ ก่อนที่ป้าอ้อจะทำกับข้าวอะนะ หลังจากที่อุ้มเขาเสร็จจนเป็นที่พอใจแล้วอะนะ เราก็ปล่อยเขาลง แล้วหลังจากนั้นรู้ไหมคะ เขาก็ไปรอพ่อจ๋าเขาอีกนะ พ่อจ๋าเนี่ยจะเป็นคนที่ตื่นสาย ก็จะลงมาประมาณ8โมงกว่านะ เขาก็จะไปรอพ่อจ๋าอยู่ตรงประตู พอพ่อจ๋าเขาลงมา เขาก็วิ่งไปอ้อนพ่อจ๋าให้อุ้มอีก สรุปคือเป็นแมวที่ขี้อ้อนมากๆ อ้อนแบบอยากให้คนอุ้ม ถ้าเราแกล้งไม่อุ้มดูเนี่ย ร้องไม่หยุดเลยนะ <laughs> เคยมาแล้วนะ เคยแล้ว ร้องอยู่นั่นแหละ ก็ไม่คิดว่าแมวเขาจะขี้อ้อนขนาดนี้เนาะ นี่อ้อนเก่งมากๆเลยอะ่ะ คือเขาจะเป็นแมวที่ขี้เล่นด้วยนะ เราก็เล่นแรงๆนะคะ ตอนแรกเราก็สงสัยว่า โอ๊ยตายละ ทำไมเป็นแมวตัวเมีย ทำไมดื้อจังซนจัง แล้วก็เล่นแรงๆแบบ ทำไมหลานฉันแก่นแก้ว เป็นม้าดีดกะโหลกอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนั้นก็คิดแค่นี้นะ แต่พออยู่ไปอยู่มา อ้าว กลายเป็นหลานชายซะนี่ ถึงว่า ซนจริงๆเลย ก็ซ่าไม่ใช่ผู้หญิงนี่เนาะ ซ่าเป็นผู้ชาย ป้าอ้อเข้าใจผิดไปเอง <laughs> ซ่าตกทุกคนได้หมดเลย ทุกคนในบ้านเป็นทาสแมวกันแล้ว <laughs> พวกเราเป็นทาสแมวกันอย่างสมบูรณ์แล้ว ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อนเลยนะคะ ก็เพิ่งมีน้องซ่านี่แหละเป็นตัวแรกที่เราเลี้ยงนะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะโตขนาดนี้นะ ตอนที่มาอยู่ด้วยวันแรกอะหนักแค่2ขีดเอง เหมือนลูกหนูเลย ตัวเล็กๆ ป้าอ้อไม่กล้าจับนะคะ ก็ได้พ่อจ๋านั่นแหละเป็นคนป้อนน้ำป้อนนมให้เขาอะ จนตอนเนี้ย กินเก่งมาก ปกติเราก็จะเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดนะคะ ตอนนี้เราก็มีเสริมด้วยอาหารเปียก แล้วก็ขนมแมวเลีย ลุงหมีก็รักหลานมากนะ สั่งซื้ออาหารเปียกนะคะ ที่เป็นแบบกระป๋องอะ สั่งมา2ลังนะ <laughs> เยอะมาก ไม่รู้เมื่อไหร่จะกินหมด สั่งมาให้หลาน ตอนแรกเราก็งง เอ๊ะ อะไรอะ มีอะไรมาส่งที่บ้านกล่องใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า ลุงหมีสั่งอาหารมาให้หลานนะคะ แต่ว่าขนมแมวเลียที่ป้าอ้อสั่งออนไลน์มาให้นะ อาจจะเป็นยี่ห้อที่เจ้าซ่าเขาไม่ค่อยชอบนะ อาจจะเป็นแบบรสชาติอาจจะไม่ถูกปากนะคะ ซื้อมาก็ไม่ค่อยกินอะ แล้วตอนนี้ก็เลยไม่กินเลย แต่ว่าถ้าเป็นอาหารเปียกที่ลุงหมีซื้อมานี่ชอบมาก กินจนเลียถ้วยเลียชามเลยนะคะ <laughs> ก็เราได้เลี้ยงเขาแล้วอะเนาะ เราก็พยายามเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดนะคะ คือเราก็อยากจะให้เขาอยู่กับเราไปตลอดอะ ไปจนกว่าเขาจะตาย จนกว่า เขาจะไม่ได้อยู่กับเรานะคะ จริงๆอะป้าอ้อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ชอบแมวเลยนะ ก่อนหน้าเนี่ย แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเลี้ยงแมวด้วย แต่บังเอิญมาได้เลี้ยงแล้วไง ก็ทั้งรักทั้งหลงเลยแหละ <chuckles>